สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ไพรนะครับ พอดีพี่น้องเอฟซีบอกมาตามหลวงพ่อทางไกลให้นะครับ พอดีก็มาตามให้แล้วนะครับ ลองไปรับชมนะครับ ว่าแม่ไพรเพิ่นได้มาไปนะครับ หรือจังใดก็ลองติดตามนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีความฝันมาพร้อม ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่อ่อนศรีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้นำเงินเอฟซีมาให้เนาะยายเนาะ
จ้า
มีเอฟซีจากต่างประเทศเพิ่นโอนมาให้ยาย 200 ว่าซั่น
จ้า
เพิ่นก็ถืกบ่หลายว่าซั่น เพิ่นก็เลยแบ่งหลายๆคนนี่ล่ะ มาก็นำส่งให้แม่ไพรเนาะ แม่ไพรแล้วก็พ่อจ้อย ก็ให้แล้วสองคนแล้วนะ นี่แม่ไพรเป็นผู้ที่สามเด้อนะครับ ก็มอบมาถึงมือเนาะยาย ได้แล้วเนาะ
จ้า
เอาให้พรเอฟซีเพิ่นได้ไหม
มีความสุขความเจริญเด้อ ให้ถืกไปอีกไปเรื่อยๆ ให้ผู้ข้าได้อาศัยแน่เด้อ
สาธุยาย
ผัวก็บ่มีหรอก
อันเอฟซีจากต่างประเทศเพิ่นได้ยายก็ส่งมา
เด้
ครับ
สาธุ
เขาก็สิเห็นยายอยู่ได้
เออ เขาก็เบิ่งเพิ่นถือนำเพิ่น เขาเจ้าโอนมาหลายคน ให้หลายคนเลยบ่ได้หลายเด้อ ถ้าถือว่าหลายแต่ว่าเราใจดีเราให้หลายคน พอคมก็ได้เด้
เด้
เออ เนี่ย แล้วจากยายก็จะไปเอาเงินไปให้คมกัน นะครับ เป็นได้ยายล่ะ หลวงพ่อเฮาทางไกล
เดี๋ยวเพิ่นก็มีอยู่ล่ะโทรหาบ่
มีอยู่เนาะ รับ
หลวงพ่อคือย้านมาตี
เพิ่นบ่รับจักเทื่อ
ปกติเราสิจ่อๆแล้วจังไห้เนาะ
จ้ะ
เอาก็ลองจ่อๆนะยายเนาะ
บ่เบิ่งจ่อๆ
จักหลายมื้ออยู่ดอกนะครับ ตั้งที่มาตามให้
ความฝันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
คืออัน
แต่ว่างวดก่อนฝันเห็นงูนี่ก็มันก็ฝันเห็นงูแม่ซอยนั่นก็
เออ
มื้อใดคืนไหน คืนปากฝันนี่เห็นยาบ้า
เออ เอ้า ยายฝันใหม่แล้วบ่
ฝันใหม่เลย
ฮะ
เอาฝันใหม่บ่ยาย
ฝันใหม่แต่ละบอกอยู่
ฝันเลี้ยงงูนี่ล่ะ บัดอยู่ต่อมานี่ก็คืนรุ่นนี้ยังมาฝันเห็นยาบ้านำนายเพชร
เอาฝันล่าสุด ฝันล่าสุดให้ฟังหน่อยยาย
ฝันล่าสุดกับยาบ้านี่ล่ะ
เด้ ฝันแล้วยายคือว่าฝันแปลกแท้
ฮะ ยังว่าข่อยอยากหัวเลย
ฝันตลกแล้วว่า
ฝันตลก อันน้าเพชรมาข่อยเบิ่งแหน่จังไดว่าอยากขอเบิ่งนำเพิ่น เกิดมาข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ ตะพัดรอดกินชินแม่มาข่อยว่า มันคือว่าเอามาให้คนกินกักไปทั่วแท้ ข่อยก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยเอามาจักเพิ่นเอามาใส่สองเม็ด นี่ล่ะป้า เพิ่นว่า อาแบนใส่ฝ่ามือจังซี้ น้องได้มาแต่ไสบ่ เพิ่นว่า ยังว่าหัวแล้วเนาะ นอนหนูเมียขึ้นกับหัวขนเจ้าของ ไปฝันวาง
ตัวเห็นหัวมาแท้ในหั่น
แม่น
จักเม็ดก็
ว่า 2 เม็ด เม็ดสีน้ำตาล
อยู่มือบ่
แม่น อยู่ฝ่ามือเรายังจะละแบนน้องสิเลย
ฝ่ามือแม่เพชรเนาะ
แม่น
เห็นว่าจังหนึ่งก็ ถือว่าฝันตีง่ายเด้อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้
ข่อย
แค่ตีวางไหน
ข่อยก็ว่า00แหล้ว
แน่ว่า00บ่
แม่น
โอ้
มันม่วนเนาะอย่า
มันสองอันเด้
แม่น
มีจ่าได้สองอันบ่
แม่น2 เม็ด
2 เม็ดอยู่ฝ่ามือเนาะ
แม่นอยู่ฝ่ามือ
ยายตีหยัง
เออ
ข่อยก็ว่า00 คันแม่นอันนั้นก็500ไปจังซี่
เด้โอ้ยยังมักว่าซั่นเนาะ
มันฝ่ามือเพิ่นก็มี5 นิ้วนี่เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ข่อยก็วางซั่น
เฮาตัวใดก็ได้ว่า
แล้วว่า00 500ไปเนี่ย
50ซะเนาะไปเนาะ
แม่น
500ไป
เอา500ซะไป
500
เออ
ยาอยู่ในฝ่ามือเพิ่นก็2 เม็ดหัวมาน่ะกันอยู่ เห็นเขา
อันนี้ฝันเด้อนะครับยายฝัน ฝันว่าบ่เคยเห็นยาบ้า
ฝันจักเทื่อ
บ่เห็นยา
แต่ว่า11ข่อยก็ว่าสิเอาไว้เด้
เออ
แล้วมาเอาคนที่ตกอีก
อันข่อยเบิ่งดวงดิอันว่าติดต่อกันกับชาวต่างชาติบ่ อันว่า อันมันก็บ่ได้ติดต่อล่ะ แต่ว่า
500กลับมันยัง50ไป5000
เพิ่นแบใส่มือนี่เฮียงกันลองซองอยู่ ข่อยก็มาเบิ่งคักๆๆไปเห็นหัวม้าขาวๆอยู่กลาง กลางเม็ดเลยแหม
20 มาแพ้20
อัน 20เดี๋ยวมัน
ออกแล้ว
มันก็มีสองเนาะ 20เฮือนแกมันออกอีก วันนี้เพิ่นว่าบนเด้
เออหลวงพ่อเราก็อยู่
แม่น
ลงแน่นอนลงเลยเด้อ
แม่นแม่นลงโลด
ลง20เพราะว่าหลวงพ่อเราก็เว้าอยู่
เพิ่นก็เว้าตัว
เนี่ยหลวงพ่อบอกบนเนาะ
แม่นหลวงตาเพิ่นบอกบนนั่นน่ะเอาบนเด้อโยมแม่ว่าซั่นบาดนี้ว่าซั่นว่า
แต่เพิ่นก็ว่าถ้ารอเพิ่นทีหนึงก่อน หามเปลี่ยนแปลงกันวะ
แม่น
แต่ว่าหลวงพ่อทางไกลท่านใดได้ติดต่อท่านใดได้
บ่
เอารอเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เพิ่นก็เพิ่นอยากเว้านำเท่านั้นล่ะ
ครับเดี๋ยวลองเบิ่งกันเนาะใกล้มือเราได้หาเราติดต่อมาเพิ่นก็เคยให้อยู่ประจำเนาะเพิ่นก็สิให้คือเก่าล่ะแต่ว่าเพิ่นนั่นก็สิว่าท่านไกลมือไกลเว้นน่ะมั้งเออเพิ่นกินงานเพิ่นเนาะ เอฟซีก็คว้างแต่ว่าเพิ่นเคยได้นำเพิ่นว่าหลวงพ่อเราคือมาแม่นแท้ว่าซั่นเนาะให้เขาสองงวดก็สองงวด78แล้วก็มาให้25เนาะงวดนี้ก็หาได้นำเพิ่นอีกนะครับรออีกจักหน่อยเนาะเดี๋ยวหมอรถสิมาตามให้ใกล้ๆมือใกล้เว้น
รอมันก่อน
เพราะว่ามาแล้วเพิ่นก็ว่าโทรไปบ่ติด
คันบ่โทรมาก็บ่เว้านำอีกเทื่อแล้ว
เด้
แม่นแล้ว
ยายก็
เฮ็ดให้ยากระจากไปเด้
ยายก็สิทาใหญ่คือกันแต่
เฮ้ยเพื่อนไทยไง
ใหญ่คือกันบ่แม่นคนเด้อเพิ่นเว้ย
เออ
โทรมาโทรไปบ่รับว่า
แม่นย่านอาศัยก็บ่โทรมาก็บ่เป็นตัวนอนบ่
ลูกศิษย์ลูกหาโทรไปหา
เนาะ
แค่อาศัยก็บ่อยากให้ว่าเด้อก็เครียดเด้อเนาะ
<laughs> เครียดอยู่แล้วบ่โทร
เด้อ
เห็นบ่โทรมาก็บ่โทรอีหลีแล้ว
เออ เอาเล่า
ปานนั้นขึ้นรถตู้อยู่ที่เพิ่นว่า
เออ
ปานนั้นยังคุยกันว่าเด้
ตัวซั่นน่ะติ
ตัวพากันตัว
ตัว บ่ตัวดอก มันก็สิติดตัวได้นี่แหละ แต่ว่ากลับมาแล้วเพิ่นอาจจะให้นะ หมายถึงว่าเพิ่นอาจจะได้โต
ยังแม่นเพิ่นซุ่มไว้สัก
หรือเพิ่นจะซุ่มใกล้มือเนี่ยนะ ก็รอเบิ่งนะครับ เงินก็ 200 ก็ที่ FC โอนมาให้เนาะ ก็ถึงมือคุณแม่เด้อนะครับ ขอบคุณ FC ที่ต่างประเทศเด้อนะครับ ที่ส่งมาให้ เอ้า จ้า ส่วนตัวเลขต้องไปไผเฮาว่าแล้วก็ได้
ให้มีโชคมีหมานนำมันต่างประเทศนะเด้อจ้า สาธุ
สิมาให้ได้หลายๆ
ว่าสิมาได้หลายๆเด้อ
มาได้หลายๆ
ให้ได้เข้าให้ได้เงิน
นะครับ
FC ต่างประเทศ
เอา วันนี้นะครับ ยายก็ฝันว่าเห็นยาเม็ดเนาะ หรือยาอันมานี่ล่ะนะครับ บ่เคยพ้อจักเที่ยวเด้อนะ
ยังมานุ่มยังอยู่เลยนะว่า
แม่เพชรเลยขอว่านำแม่เพชรนะครับ แม่เพชรแล้วให้เบิ่งมี 2 เม็ดอยู่ในมือเนาะนะครับ 2 เม็ดในมือนี่
แม่มือให้ออกเบิ่งเลยเฮีย
แม่เลยตีว่า
ลองอยู่หั่นนี่
ว่าอัน 500 ก็คงเป็น 200 นี่นะ แต่ว่าก็เลยว่า 20 นำเนาะ ก็เลยลงให้ 500 50 กับ
20
00
มันสิยังต้องเพิ่นบอกตั้งมื้อที่แรก
แต่ครูบาวัดบ้านเนี่ยเพิ่นบอกว่า 20 ตั้งแรกๆ เพิ่นบอกว่าบนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ผู้ใดมักนำนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยก็คือ 50 นี่แหละ แม่อ่อนศรีเราฝันล่าสุดนี่นะครับ กับ 00 นี่แหละนะครับ ถือว่าเราฝันดีดอกนะครับ ก็ตีบ่ยากเด้นะครับ มันก็ 2 เมตรว่าล่ะ
2 เมตรน่ะ
เออ ก็ 20 ก็ได้ อาจจะเป็นคือครูบาคนไว้นี่ ถ้าเลขเข้านี่ไปถามคน คนเว้าหลายตัวได้ไหม เว้าหลายคนใน 20 งวดน่ะ
นั่นล่ะ เพิ่นบัดที่นี่เป็นบนเด้อ โยมแม่เพิ่นก็บอกตั้งแต่ที่แรกเลยเด้
ครูบาวัดบ้านน่ะ
แม่น
นะครับ แต่บัดนี้ก็คุณแม่มาฝันแบบนี้เนาะ มาฝันนี่แหละเห็น
เปลี่ยนขึ้นบนคือเพิ่นว่า ให้ว่าหันกันแม่นนั่นเทิงบนเทิงล่างนั่นแหละ
เออ
25 กับ
เทิงหลวงพ่อวัด หลวงพ่อทางไกลกับหลวงพ่อวัดบ้านชนกัน เขาบนเขาล่างเนาะ บ่ได้เอาลงซื่อแต่หลวงพ่อวัดบ้านนั่นล่ะ พี่น้องอาจสิซั่นมักนำเนาะ แต่ว่าก็ยายก็ได้ถึงสองพระอาจารย์เลยนะครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงได้ 20 ซื่อ
20 บ่ได้ลง
เพราะว่าเป็นมื้อเรียกว่าว่าง
มื้อเลขออกพอดีเนาะ
เฮาเลยบ่ได้นำ
ก็เลยบัดนี้ หมอบัดนี้ฝันนั่น ให้เวลาแน่เด้อว่าซั่นดอก หาเทื่อมันตั้งหลักบ่ทันซั่นดอก
เออ ขอก่อนนี่เด้อแต่
ขอก่อนแน่ว่าซั่นดอก มื้อเช้าก็ถามอยู่ บ่ทันได้นั่นดอกโยมแม่ว่าซั่น ข้าฝนตกอยู่ว่าซั่น ฟ้าฮ้อง
ตื่น
ฟ้าฮ้องแฮงอีหลี
ฝนตกหมดคืนเนาะ
เอาจะรอสองอาจารย์เลยเนาะ
เบิ่งตั้งแต่
เออ รอเรื่องวัดบ้านเรื่องพระอาจารย์ทางไกลล่ะนะครับ พระอาจารย์ย้ายกับคุณโทรให้อยู่ มันย้ายบ่ติดต่อให้เด้อนะครับ
ติดต่อ
แต่ว่าหลวงพ่อท่านรับเนาะ แต่ก็ว่าหลวงพ่อว่าโทรมาก็อยู่
เพิ่นฟังเบิดอยู่
สิบ่นำจักเทื่ออยู่
เพิ่นฟังอยู่ ฟังอยู่แต่ว่า
บ่รับ
บ่รับ
ตื้อๆ เดียวติแม่
ตืดๆ อยู่ สิจอบฟังอยู่หั่น
ติดอยู่
บ่รับก็บ่รับตัวซั่นน่ะ บ่รับก็บ่โทรเด้อบาดที่นี่ว่าซั่นน่ะ ในวาง
บอกแต่โทรศัพท์แล้วสิ
แม่น
ได้ยิน
บ่รับก็บ่รับตัวซั่น คันบ่ติดต่อกันก็บ่ติดต่อตัวซั่นน่ะ แต่นี้ต่อไปวาง
โอ้โห อย่าหลอกกับยายเด้อหลวงพ่อเอ้ย ให้เห็นแล้วก็เฝ้าโทรมาหาเด้อ นะครับ เคลียร์ให้ผู้เฒ่าศูนย์มันบ่แม่นแนวเด้อนะ
ก็หมู่เดียวกัน
โอ้ เป็นพระหมู่
แม่น หมู่เดียวกัน บ่รับก็บ่รับ บ่รับบ่ติดต่อกันก็สิดีไปหน้าคือกันล่ะ
โอ้ แสดงว่าหมู่เดียวกันกับยาย อายุหลาย
เอานะครับ ก็บ่แน่ดอก น่าสิซุ่มไว้ ใกล้มื้อแล้วจะให้เนาะ ถ้าก็จะว่าก็โทษดูแท้ก็เอาไว้แล้ว ถ้าใกล้มื้อเนาะ
หมู่เดียวกันพ่อยายแล้วกล้าว่าเนาะ บ่ว่า
บ่ มันไก่ตื้อๆ เดียวเวลาเราก็จะให้บ่ดื้อ หลวงพ่อก็สิบ่ได้ยินดอก
มันก็ใจหายตัวเพิ่นสิได้ยินอยู่ดอก
คือคนหลับอยู่ยาย คือ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังมาดูใจ
ฮะ
ลงไลน์ลงหยังมา
เออ
เพิ่นส่องเพิ่นหยังบ่เล่าจัก
เออ
เพิ่นส่องเบิ่งไลน์อยู่
นะครับ เอาจังรอจังได๋พี่น้องจังตามให้เทื่อนึงเนาะ
สิไปเฮ็ดมาดูตัว
ครับ
มาดูดู
นะครับ แล้วก็เป็นห่วงยายเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวกับว่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่ออาจจะให้อีกก็ได้เด้อนะครับ
ห่วงกันให้ตลอดเฮ็ดตัว
เออ ถ้าสิเอฟ ซ้ำสิพ่อได้อ้าปากแน่กับสิบ่ถิ่มกันได้
แม่นตัว
เอานะครับ
คันแม่นได้หลายก็สิปันให้อยู่บ่ว่าบ่ปันเด้
แม่น ทางเฮาก็อยากซอยบ้านซอยเมืองเนาะ ซอยพี่เอฟซีเพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นก็สิบ่ได้ลืมยายเนาะ
จ้ะ
ถ้าขนาดนี้เขาเจ้าก็ซอยว่าซั่น หลวงพ่อมีแต่ผู้โอนมาให้เนาะ
จ้ะ
นะครับ ก็อยากให้ยายมีโชค เพราะเฮ็ดเฮือนใหม่ ลูกเต้าไปอยู่ทางอยู่ท่าก็ยังก็ทันได้ดีเนาะยายเนาะ
แม่นตัว
ให้ได้เงินมาก็คงสิไปซอยลูกเต้าอยู่ทงอยู่ท่านี่ล่ะ ยายก็มีแต่ทำบุญต่อไปเนาะ
ทำบุญ
อ้าว หลวงพ่อก็เดี๋ยวตัวยายเด้อนะครับ ติดต่อมาส่งจังได๋ก็มาให้เด้อนะครับ หมอรวยก็บ่บอกดอกว่าผู้ใดเนาะ อาจารย์ใดก็สิบ่ปากดอกเนาะ
ผู้ใดอยู่ในใจ
ไอ้ในใจครับ เอาสรุปว่าวันนี้ยายนะครับ ฝันว่าอันบ่เคยเห็นยาเม็ดเทื่อเนาะ ก็เลยขอยาผิดเบิ่ง
ฝันตลก ฝันยามสิแจ้งสิลุงเขาซ้ำอีกตี 4 นี่แหละ
ครับ ก็มี 2 เม็ดอยู่ฝ่ามือเนาะแม่ตุ้ยเนาะ ก็เลยตี 500 นะครับ กับ 50
สิแจ้งสิคิวอยู่เด้
00 แล้วก็ 20 เด้อนะครับ เป็นยาม้าเนาะ เพิ่นว่าซั่นนะครับ
เป็นฮอดหัวม้าติ
เออ ฮอดหัวม้าค่ะ เพิ่นว่าก็แปลกแท้
มันแม่นบ่ มันมีหัวม้า
บ่มีนะยาย ข้อยก็บ่จักกัน
มันบ่เคย บ่เคย
บ่เคยเห็นกัน แต่ว่าจักแต่ว่ามันสีคือยาคุมเนี่ย ยินเขาว่าซั่นล่ะ
ยาม้า
เออ
มันเป็นสี
เอาเป็นความฝันเด้อนะครับ เดี๋ยวมันเป็นความจริงนะครับ ความฝัน
ความฝัน
ซื่อๆ ขอบคุณ
ข้อยมีแต่คน
คือหาไม้คนกินไปทั่วทีปทั่วแดน
เอา ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณแม่
ซ้ำมาจับบุกมาขายเนาะ